พกมีดไว้ในรถ ผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ การที่เราพกมีดไว้ในรถเนี่ย อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายก็ได้นะครับ หากมีดนั้นนะครับเข้าข่ายเป็นอาวุธ และ มีการพกพาไปในที่สาธารณะนะครับ โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ มีดบางประเภทนะครับ เช่นมีดพกขนาดใหญ่นะครับ เป็นดาบซาบาต้านะครับ มีดที่มีลักษณะแบบแหลมคมนะครับ ออกแบบมาเพื่อเป็นอาวุธนะครับ อันนี้นะครับแน่นอนนะครับจะถือว่าเป็นอาวุธโดยสภาพนะครับ ส่วนการพกพาไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะนะครับ โดยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับ เช่นการที่เราเนี่ยเดินทางไปในพื้นที่เปลี่ยวๆนะครับ หรือพกไปเพื่อป้องกันตัว โดยที่ยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ จะถือว่ามีความผิด นะครับ ส่วนโทษนะครับ หากว่าเราพกพกมีดนะครับ โดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ย อาจจะมีค่าปรับและก็ศาลนะครับ อาจจะ ยึดอาวุธมีดเหล่านั้นได้นะครับ ส่วนข้อยกเว้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหากมีเหตุจำเป็นในการพกพา เช่นการใช้เพื่อประกอบอาชีพ หรือพกพาเพื่อเดินทางไปในพื้นที่เปลี่ยว และสามารถอธิบายเหตุผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจได้ว่าอาจไม่ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ เช่นเราเนี่ย ประกอบอาชีพนะครับ ขายผลไม้นะครับ แน่นอนนะครับ ต้องมีมีดไว้เพื่อปอกผลไม้นะครับ ผมไปเดินทางนะครับ ผมไปเดินป่า ผมก็ต้องพกมีดพกนะครับ เพื่อที่จะตัดแต่งกิ่งไม้ พกมีดพระไปในสวนนะครับ เพื่อที่จะเอาเอาไปสับต้นไม้นะครับ ไปแผวหญ้าในพวกนี้นะครับ ถ้าเจอกรณีแบบนี้นะครับ ก็ให้อธิบายเหตุผลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันให้ดี